มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ฉันเกลียดการเห็นแผ่นหลังของนาย ทำไม เพราะดูเหมือนไม่ว่าฉันจะพยายามมากแค่ไหน ฉันก็ตามไม่ทันไง ฉันสามารถวิจัยสารต่อต้านอาวุธชีวเคมี ฉันสามารถวิจัยไวรัสที่มาร์คโดนได้ และฉันบอกนายได้เลยว่า สักวันฉันจะสามารถทำไวรัส X ได้สำเร็จ ทั้งที่ฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะว่า ในวันนั้นนายจะต้องแสดงตัวให้ฉันเห็นอย่างแน่นอน ยังไงฉันก็เอาชนะนายไม่ได้อยู่แล้วนี่ ฉันจะหยุดนายได้ก็ต่อเมื่อนายมีภารกิจเท่านั้น แล้วนายก็จะไม่มองฉัน นายจะไม่ไว้ใจฉันเหมือนที่นายไว้ใจมาร์คหรือว่าลิฟ ฉันคอยดูนายอยู่นะฮะเมื่อนายทำไวรัส X สำเร็จแล้ว ฉันจะกอดนาย ถึงแม้ว่าตอนนั้นนายอาจจะร้องไห้ขอร้องให้ฉันหยุดทำ ฉันก็จะไม่หยุด นายไม่อยากรู้เหรอ ว่าพันเอกเขาจะทนนายได้นานขนาดไหนนะ ยังไงฉันก็ไม่กล้าทำแบบนั้นอีกแล้ว สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือไฮเบอร์ตันจะล็อกแขนฉันแล้วก็หักแขนฉัน ฉันจะทำยังไงได้อีกล่ะ หากนายมัวแต่กังวลเรื่องกำไรหรือว่าขาดทุนและขาดความกล้า ทุกอย่างก็จะพังไม่เป็นท่านะ นายจะไม่มีวันได้คำตอบที่นายต้องการ นายกำลังทำอะไรนะ ฉันกำลังจูบนายไง นายเป็นโรคกลัวเชื้อโรคหรือไง เขาจะรังเกียจฉันหรือเปล่านะ เขาจะฆ่าฉันไหม ฉันถามว่านายคิดจะทำอะไร ฉันกำลังทำอะไรโง่ๆอยู่ไง ลุกขึ้นได้แล้ว นี่คือจินตนาการของฉันอีกแล้วเหรอ บอกหน่อยสิ ใครสอนนายเรื่องแบบนี้ มายางั้นเหรอ เซียวหยาน นายคิดว่านายจะทนมันได้จริงๆงั้นเหรอ นายหลงตัวเองมากจนเกินไปหรือเปล่า ครั้งหน้า หากนายเล่นเกมแบบนี้กับทหารหน่วยรบพิเศษคนไหน ฉันสัญญาว่าจะฆ่านายทิ้งซะ ไปนอนกันเถอะ ฉันเป็นมือใหม่จริงๆใช่ไหม ไม่หรอก ทุกคนต่างก็มีพื้นที่เป็นของตัวเองนะ ถ้างั้น นี่ก็คงไม่ใช่พื้นที่ของฉัน ถ้าฉันฉีดไวรัส S เข้าไป ฉันจะมีพลังเทียบเท่ากับทหารหน่วยรบพิเศษหรือเปล่า ฉันไม่อนุญาตให้นายจ่ายด้วยราคาขนาดนั้นหรอก อ๋ออะไรล่ะครับ นายคิดว่าเกมที่นายออกแบบมีความน่าสนใจมากเลยใช่ไหม แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป ใครที่อยากให้ทางเราสานต่อเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปฟินๆใหม่ๆนะ และสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ